ครับผมคุณป้อมโฮมพร้อมอยู่อยากเห็นไทยมีบ้านวันนี้ผมพามาชมบ้านเอื้ออาทรวัดกู้ สอง ครับ ห้องนี้ประมาณ สามสิบสอง ตารางเมตรครับ มาชมว่านะครับใครที่มีเงินเดือน หมื่น ขึ้นไปผ่อน สองพัน กว่าบาทเราให้อะไรบ้างนะครับ ชุดรับแขกนี้เราแถมให้หมดเลย เราตกแต่งอย่างสวยนะครับหรูเลยนะครับ มีชั้นวางของให้ วางทีวีได้ มาดูห้องห้องนอนกันเลย สอง ห้องนอนครับ ห้องนอนด้านหน้าครับลงเตียงสามฟุตครึ่งได้นะครับ มีตู้เสื้อผ้าให้พร้อมเลยครับ โคมไฟอย่างสวยเป็นสไตล์โมเดิร์นหมดเลยนะครับ สวยงามมาก มาดูห้องนอนที่สองครับโอ้โหนี้น่านอนมากเลยครับ ลงเตียงสามฟุตครึ่งนะครับ หน้าต่างระบายอากาศลมเข้าเย็นมากเลย หลังนี้ห้องนี้อยู่ชั้นสองนะครับ มีตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งให้เรียบร้อยครับ มาดูห้องน้ำครับ ห้องน้ำสุขภัณฑ์เราเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับ ฝาผนังปูเต็มลายสวยมาก ดูดีดูหรูเลยนะครับ มีเคาน์เตอร์บาร์ให้ด้วยครับ โคมไฟอย่างสวย ส่วนด้านนี้ครับ เราต่อเติมเป็นครัว มีเคาน์เตอร์ซิงค์ให้ มีชั้นวางของครับ วางถ้วยจานเรียบร้อย แล้วก็อากาศถ่ายเทสะดวกครับ ด้านหลังนี้แบบลมเข้าเย็น มุมนี้นะครับ เราตั้งเป็นเครื่องซักผ้าครับ ใครสนใจนะครับ ใครที่เช่าอยู่ประมาณ สองถึงสามพัน บาทนะครับ ไม่ควรพลาด ขอสลิปเงินเดือน หก เดือนพร้อมเครดิตบูโรมาวิเคราะห์วงเงินมาเป็นเจ้าของบ้านกัน ใครที่เช่าอยู่ สามสี่ พัน มาเป็นเจ้าของบ้านครับ ไว้พบกันหลังหน้าขอบคุณครับ